ดูสิพืชผักไทยมีมากมายหมักฟักทอง ฟักทองและฟักทองลูกโตโตมีมากมาย เอาไว้ขายและรับประทาน เตียวแนวเดวเดวเดว สวัสดีค่ะ นี่อย่าว่าเด้อค่ะ แตงโม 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 แตงโมมีเป็นหน่วยคือกันเด้อ นี่ ว่ามันสิบ่เป็นหน่วย นี่ค่ะ แกงไปหลายหน่วยแล้วค่ะ แกงใส่ปลา แตง กินบ่เบิดค่ะบักแตงคุณ หน่วยงามอยู่ค่ะ อันนั้นบักทั่ว ทั่วกำลังเป็น นี่ฟักทอง มันยกรอง ฟักทองแตงไทย นี่ เบื้องนี่ค่ะ เบื้องหน่วยนี่ แปลกประหลาด ดกอยู่ได้อค่ะ นี่ ปลูกไว้ก็ได้กิน เนาะ กินบ่เบิดค่ะ นี่น้ำหมัก น้ำหมักพริก พริก ข้างนอกก็มี พริกเราก็สวยแล้ว กินบ่เบิดก็หมักไว้ค่ะหมักไว้ปีหน้า ผักกาดกระลวกทิ้งเบิด อีตูขึ้นชายพริก พริกดกๆด้วยค่ะ บักทั่วใบบ่งามนะคะแต่หน่วยยาวอยู่ หน่วยยาวๆค่ะ บ่ทันได้งาม หมักแตง ดูแตงปุ่มนี้ นะ สามหน่วย ปุ่มเดียวสามหน่วย จะเกิดไร ฟักทองแตงโม ซื้อในผักขาสี่สิบเหรียญค่ะ ได้สามต้น <laughs> จักสิใหญ่บ่ใหญ่ นี่หมกพริก หมกพริกอัน จินดาบ้านเขาค่ะ กำลังบ่ทันได้บ่ทันได้สุกดี กำลังเป็นหน่วย นี่ค่ะเบี้ยผักขา ได้สามเบี้ย กำลังเป็นหน่วยค่ะ ตุลาพุ่นละค่ะสิได้เก็บ หน่วยใหญ่อยู่เด้ อยู่ขี้ดินก็ได้ เป็นอยู่ทั่วทีป นี่ค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง เห็นบ่ผักซี อยากกินหยังเราก็ได้เก็บกิน ไม่ต้องไปซื้อใส่ พริก พริกจินดา ดกอยู่เด้ค่ะ น่ะ นี่ก็กะเพรา สะระแหน่ หอมป้อม นี่ค่ะบักพริกดกอยู่ค่ะ มันยังเขียวอยู่ เดี๋ยวบ่เห็น มองไม่เห็นเลย สะระแหน่ก็บ่มีคนกินน้ำงามเลย นี่เบี้ยอีตู้ค่ะ ตู้ลาว นาน ก็ถือว่าดกอยู่ค่ะ แตงโม ก็เป็น ฟักทอง นี่ขิงค่ะ ต้นขิง กำลังเกิด ไว้ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม <laughs> ใส่ซุปหน่อไม้ ขึ้นฉ่าย อันนี้แนวของอีตู้ นี่ค่ะ ขึ้นฉ่าย หอม หอมเก็บกินตลอดปีค่ะ ผักแป้น ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ผักซี แนวมัน นี่ค่ะ สะระแหน่เป็นดอกแล้ว หน่วยดกดีด้วยค่ะ นี่จักว่าแนวมาแต่ไสบุน่ะ เห็นก็เอามาปลูกไว้มันก็เลยบ่งามบ่บ่เคยกินค่ะแนวนี้ ลองเบิ่ง จักน้อยก็เอาไป เฮ็ดสังขยาได้แล้ว นี่ค่ะ หน่วยงามอยู่ค่ะพี่น้อง เอาเด้อค่ะมื้อนี้อ้างเท่านี้ก่อน <laughs> เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พากันรักษาสุขภาพนะคะ ร่ำรวยเงินทองมีความสุขมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูตั้วแน่ตั้งแต่ทำคลิปมาหาคนกดแชร์ไม่มี เมื่อวานลงไปยกยกโอ้ย ไม่เห็นมีใครเข้ามาดูสักที เข้ามาดูให้แน่ <laughs> นะคะเด้อ เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ